ผู้มีบุญทุกคน
โบราณเขากล่าวไว้ พี่น้องกัน ตัดไม่ได้ขายไม่ขาด เหมือนกระแสน้ำอะเหมือนน้ำตัดไม่ได้ ขายไม่ขาด ยังไงกี่ปีกี่เดือนก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ เขาจึงบอกว่าอย่าทิ้งพี่ทิ้งน้องนะ อย่าตัดกัน ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องอย่าพูดเด็ดขาด ยังเป็นพี่เป็นน้องเหมือนลูก พ่อแม่ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดต้องรักกัน ให้น้อยให้มากให้นิดให้หน่อย ดีน้อยดีมากก็ตามศรัทธาตามความรู้สึก อย่าเกลียดกัน อย่าไม่รักกัน อย่าตัดกาดกัน เป็นที่มาของครอบครัวเหลืองทองคำ ครอบครัวเหลืองทองคำอยู่นู่น โพทะเลนู่นใกล้หลวงพ่อเงิน ครอบครัวเหลืองทองคำจะใช้คำพูดว่าเอหิจิตตังปิยังมะมะ ผู้คนไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะข้าวของไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะเงินทองไหลมานะชาลีติ มีอุปเทศของคาถาว่า เงิน ไม่มีขา ทองข้าวของไม่มีขา ต้องอาศัยคนถือมาหยิบมาขนมา ต้องดีกับคนเท่านั้น จึงเป็นที่มาของครอบครัวที่เจริญรุ่งเรือง โรงสีที่โพทะเลยิ่งใหญ่ กิจการงานตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นนายธนาคารไม่ว่าจะเป็น คุณหมอไม่ว่าจะเป็นสัตวแพทย์ที่ยิ่งใหญ่แห่งมหาวิทยาลัย ขอนแก่น และไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่เจริญรุ่งเรืองตามพ่อเสมอ วันนี้ คุณธีรพัฒน์เหลืองทองคำ ลูกของคุณพ่อ ในครอบครัวเหลืองทองคำจากไปอย่างอีกท่านหนึ่ง ทำให้คุณคณพร น้องสาวน้อยที่สุด ระลึกถึง คิดถึง ผูกพัน ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อพี่ชายผู้จากไปยังไม่มีวันกลับ อะทาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตะมนุสลัง แปลถอดความว่า เมื่อหัวระลึกถึง คุณธีรพัฒน์เหลืองทองคำ ซึ่งคุณคณพรซึ่งเป็นน้องสาวระลึกถึงอย่างสม่ำเสมอ พี่ดีอย่างนั้น พี่ดีอย่างนี้ ช่วยเหลืออย่างนั้น ช่วยเหลืออย่างนี้ ปกป้องน้องสาว จะไปไหนก็คอยพาไป ให้ความเคารพให้ความคุ้มครองดังกล่าว ปัจจุบัน คุณธีรพัฒน์จากไปยังไม่มีวันกลับ ขอดวงวิญญาณของคุณธีรพัฒน์ ซึ่งจากไปแล้ว ขอได้รับส่วนบุญที่ทำโดยตลอด นั่นก็คือว่าส่วนดีบุญกุศลต่างๆ ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีตี